ภาพ teaser poster สำหรับ comeback เพลง How You Like That ชุดที่ 4 ออกมาแล้วครับ มันคือภาพ close up poster ที่เล่นกับไฟ LED Colorful
Ooh.
ภาพชุดนี้จากที่ดูๆนะครับ จะใช้โทนไฟชมพูเขียวสาดเข้ามามากกว่าโทนสีอื่นๆ มันดูให้อารมณ์เหมือนกับสาวที่โตเต็มวัยที่มีไลฟ์สไตล์แบบมั่นๆ เอาจริงๆ ภาพชุดนี้ผมว่าดูสวยทุกคน แม้จะมาไม่เต็มหน้าแบบ lisa ก็ให้อารมณ์ที่เต็มเหนียวเช่นเดิม ด้วยความที่เป็นคอนเซปต์ close up แต่ lisa นั้นมีต่างหู ดังนั้นการถ่าย close up ของ lisa จึงต่างออกไปจากของคนอื่นๆ การดึงใบหน้าเข้ามาให้มากขึ้นเพื่อดึงต่างหูที่เล่นกับไฟแบบ LED Colorful มันดูลงตัวที่สุดแล้ว ปากชมพูบล็อกตานั้นก็ไม่ได้แต่งเสริมเติมแต่ง มันเลยดึงให้รูปนี้เด่น ถ้ามองแบบองค์รวม การยกไหล่เพเยอคางมันดูยั่วยวนแต่มีอะไรแอบแฝง เธอไม่ได้ทำเพิ่มมือแต่ทว่าตาของเธอนั้นกำลังจ้องมองสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อสื่อบางอย่างอยู่ออกมานั่นเอง คุณลองมองในดวงตาของพวกเธอในภาพทั้ง 4 ภาพนี้ดูสิครับ มันถูกแต่งมาแล้วเรียบร้อย ภาพทั้ง 4 ภาพในดวงตาของทั้ง 4 คน ไม่ว่าจะเป็น jennie jisoo rose และ lisa มันคล้ายกับว่าพวกเธอนั้นกำลังมองกับอะไรอยู่ มันเหมือนมีดวงตา 2 ดวงที่มีความชั่วร้ายอยู่ในนั้น ถ้าจะบอกให้ตรงกับคอนเซปต์ของเพลง ในดวงตานั้นคืออีกด้านหนึ่งที่ดุร้ายของพวกเธอนั่นเองปลอนี่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็ช่างถ่ายรูปคนนี้เก่งมากฝีมือดีระดับนี้คงไม่ได้มาจาก YG อย่างแน่นอน <laughs> ภาพ close up ทั้งหมดให้อารมณ์เหมือนสาวมั่นไฮสตรีทที่ดูเป็นสาวเต็มตัวแล้วจริงๆ ลุคนี้เหมือนพร้อมกับเผชิญกับโลกกว้างมากกว่า comeback ที่ผ่านๆมาอย่างชัดเจนเสื้อผ้าหน้าผมไม่ได้จัดเต็มเหนียว จนดูเลอะเทอะ แต่ทว่าลุคนี้เน้นเรียบแต่หรูดูแล้วไฮสตรีทเป็นหลัก ไฮไลท์ของภาพชุดนี้คือหน้าปากและเล็บมือ จากที่ผมสังเกตมาภาพทั้งหมดทั้ง 4 ชุด jennie คือตัวเอกของ MV How You Like That อย่างแน่นอน ตั้งแต่ภาพ poster ชุดที่ 1 2 3 เธอถูกแต่งเสริมเติมแต่งให้ดูเด่น ตั้งแต่ชุดเกาะอกลายงูใน poster 1 2 และดอกคาเมเลียจาก Chanel ใน poster ที่ 3 และ poster ที่ 4 ขอบตาและเล็บมือที่ดูแล้วให้อารมณ์กับหญิงสาวที่อ่อนไหวฟุ้งฟิ้งแต่ยังคงมีความดุร้ายในฉบับของหญิงสาวผู้อ่อนหวานอยู่ rose เธอมาแบบสาวเปรี้ยวนะครับในสำหรับความคิดผม เธอดูเป็น high street girl แบบฟาดฟาดเลยครับ rose ถึงแม้ว่าเครื่องสำอางบนหน้าจะน้อย แต่ด้วยแสงไฟแบบ colorful มันเลยดูเหมือนกับว่าเธอนั้นโตแล้ว และพร้อมฟาดฟัน อารมณ์ราวกับว่าไม่ได้สนใจสิ่งใดฆ่าได้ฆ่าใครตายช่างมันประมาณนี้เนาะ <laughs> ส่วน jisoo เธอสวยสะกดอยู่แล้วเบ้าหน้าคืออาวุธหลักเล็บมือนั้นคืออาวุธรอง นอกจากจะสวยสะดุดสุดยอดแล้ว เธอยังคงใช้สายตาได้ดีในภาพนี้ มันสื่อถึงอารมณ์ที่แบบว่าเชิญชวน แต่ก็พร้อมจะข่วนหากว่ามีอะไรมาสะกิดต่อมเธอ 4 คน 4 แบบ 4 สไตล์สื่อไปคนละทาง แต่ในตาของพวกเธอนั้นมีบางอย่างซ่อนอยู่ มันดูดุร้าย มันคือด้านมืดของเธอ หรือว่ามันคืออีกด้านหนึ่งของใคร วันที่ 26 นี้รอไม่ไหวแล้วจริงๆ หากคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนี้ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม และพบกันใหม่คลิปหน้า ก่อนจากกันฝากกดไลค์และกดแชร์ให้ช่อง ARAI CHANAL แห่งนี้ด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ